สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะ มากินข้าวปุ้นน้ำมนต์
โอ้ยธรรมสั่งกับผู้ทั้งหลัง
<laughs> พี่น้องเบิ้งจ้าเบิ้งเบิ้งเบิ้งเต็มถาดเลยข้าวปุ้นนี่โคตรข้าวปุ้นเป็นกิโลกิโลพริกขี้หนูกะปิ อยากจะเป็นหยังลูกไม่อยากจะได้หยังเอานมแกกินเอง
สายยังมันตกว่ะ
มาค่ะพี่น้องมา
มามึงมึงมึงยังมันก็ตกมันนี่อันนี้ก็ตกสวัสดีนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
มันเมื่อยแล้วสิอยากออกแล้วสิมาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันลีลาอยู่นี่บ่ได้กินจักเถื่อหรอกมันมีกินข้าวปุ้นน้ำปลาแดกกัน
เอา วันนี้เขามีเก้าอี้
นี่ก็ผักต้ม
ทันสมัยของเขานะครับ
ผักบุ้ง ผักบุ้งแล้วก็ผักอิหยังเกาะกะหล่ำน่ะน้ำปลาแดกฮ้อนๆ
มาสายนี้
เฮ็ดเองพี่น้องคืออยากกินแบบนี้มัน
นี่นะเมียนี่
ผักกระเฉดถั่วฝักยาว นี่ไงแม่จะทำให้ดูพ่อก็ทำให้ลูกดูสิ นี่
โอ้ยเขาก็ดูแล้วเขาก็ต้อง
นี่ นั่นเห็นไหมอย่างน้อยเขาก็เงียบ
<laughs>
<laughs> น่าจะมาค่ะมาแซ่บ
ย้อนที่หมดแล้วพี่น้อง
ใช้มือได้แบบนี้นะใส่มือบ่พอได้ยกจานนั่นได้หน่อย
เอาลงยังไงเอาง่ายเจ้าของ สรุปแล้วคือกินอะไรครับข้าวปุ้นน้ำยาปลาแดก ผักล้นถาด เหมือนว่าพี่น้องเฮ็ดเอง กวนแม่เลยซื้อนี่แหละเบิ่งเด้อพี่น้องแล้วสิโยนถิ่มเดียว นั่น
อยากนอนสงสัยอยากนอนทำเป็นแนวนี้นะเป็นไม่อยู่นิ่งๆเนี่ย
นั่นเห็นว่าพี่น้อง
งุดงิดแล้ว
ปัดเลยเด้สังเกตเลยครับปัดเลยเด้
แซ่บหน่อยให้เบาเพชรเราออกไปหาซื้อผักมาให้
เห็นว่า ทางใจเฮ็ดเด้อ
มันกับพังก็ดีแหละลูกเอ้ย อืม
อะไรเห็นว่าเฮ็ดเองได้พี่น้องใจให้ แล้วให้บัด
อ่ะ
จบบัดนี้
โอเค
เออ
เอาแต่ใจเท่าไหร่
เออ
กินได้ก็กินเลยเลย
ไม่ได้ละอมซื่อ
เล่นอยากให้เฮาเอาตามใจเพิ่น ใหญ่จะน้อยก่อน เดี๋ยวจะรู้สึกว่าสิตามหรือบ่ตาม แซ่บ น้ำปลาแดกนัวให้
แซ่บสุดยอดแล้ว มันน้ำปลาแดกนี่นะ ผักนี่ลวกมันก็หอมอีกแบบนึงล่ะเนาะ
ใช่
มันสิแบบว่ามันสิกินแซ่บกว่าผักดิบเลย พอเป็นได้กินท่าเช้าพี่น้องเลย
สวยแล้วมื้อนี้ กินข้าวสวยคุมื้อ 10 โมง ตื่นมาก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่หลายอย่าง จักอันใดสิอาบน้ำให้ลูก ป้อนข้าวลูก มันนั่งเอาใจลูก
เออ บัดนี้เขาเล่นแล้วเขาก็เงียบเนาะ บ่สนใจนั่นเจ้า บ่ต้องมาสนใจ
อยากได้สายชาร์จแบต
ยามมันตีตายของเล่นทั่ว แน่แน่แน่ แต่ว่าเพิ่นได้เล่นเพิ่นก็เศร้า
สวยแล้วยังบ่นอนอยู่
จักหน่อยก็ตีเอาถิ่มเด้พี่น้อง แต่ว่าสังเกตดีๆ ว่าเอาถิ่มแล้วก็ให้บัดนี้ อยากให้เขาออกให้นั่น
ปะลงเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องอยู่เด้ แม่น
ใส่กระโปรงสีขาวอยู่เด้มัน สวยแต่เช้า สงสัยนางลึ่งแล้วพี่น้อง ตื่นมายามมื้อเช้า ไห้งอแง คืออยากอาบน้ำโลด
เออ เขามือร่างกายเคยชิน
เพราะว่าเขาเคย แต่น้อยจนใหญ่เนาะ อาบน้ำเย็นน่ะ ตอนน้อยๆ มันก็บ่ได้ให้อาบน้ำอุ่นนะ น้ำเย็นเลยมันเฮ็ด
เดือนมิถุนาวันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่ 2 ก็จะไปจิ้มอีก ฉีดยาอีก
นัดถี่ค่ะ
เออ หลานแล้ว
นี่ไง เอา อย่าให้ อย่าให้ ไม่เอาให้
น่ะ เห็นว่าพี่น้องเห็นว่า
อ้าว แสดงว่าแกล้งเหรอลูก
แกล้ง
แกล้งเหรอ ใช่ไหมคะ
ขึ้นมา ลองมาอีกรอบหนึ่ง
เอาสาว
เอา เอาดูเด้อพี่น้องเด้อ ฉลาดหัวหมอก็ยังว่าน่ะ เห็นว่า <laughs> หัวหมอจะตายมานาเนี่ย ดู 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 อย่านะ พ่อลองมาแล้วนะ เอ้ นี่ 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 นี่
แม่เอาให้ใหม่มา เอาสาว เอา เป็นยาก
เพิ่นคันแข้วเพิ่นซื่อๆ นี่ เพิ่นเอาหาแข้วเพิ่นนี่บ่
มีได้แบบอัน แนวอัน อิหยังก็เป็นยาง เดี๋ยวก็เต้าแคะฟัน นางบ่เล่น นางบ่กัด
กัดเลย
จับซื่อๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย กินเส้นมันว่าได้เบิดมื้อก็ได้ ผักกระเฉดนี่ แกงส้ม แซ่บแท้ละ
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเนี่ย อันยักษ์
มันบ่มีผักคะเนาะ
นี่ อันนี้นี่ นี่ นี่
นี่ไงคะ นี่ไง นี่ไงลูก จะร้องทำไม นี่ไง นี่ไง เอาแม่เอาให้อ่ะ
ว่างแล้ว นี่ตัวว่างลงเมื่อกี้นี่ นี่ นี่
เอาเต่าให้เต่า เอายาวๆ ไปเลย เอา เล็กๆ ไม่ชอบ เอายาวๆ เออ เอา
เป็นหยัง เป็นหยังลูกฮะ นี่ต้องเลื่อน เลื่อน เลื่อนใหม่
อยากกินนม อยากกินนม อยากกินนม
เอา กินนมก็บ่กิน บ่เสีย พอให้กินนม เอาบ่ให้กินนม อยากเล่นนำแมว อยากเล่นนำแมวเลยเหรอ
ตอนนี้ออก เอ้ย เออ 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 ช่วยจังเลย เอาก็ช่วยจังเลย เอาก็ช่วยจังเลย มา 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 โอเค หนูจะเอาอะไร หนูจะเอาอะไร อันนี้ไม่ได้นะลูกนะ เอานี้แม่ให้ เอา
มาพ่ออุ้มเอาไปเล่นมา
เอาค่ะ เอา
พ่อบ่อยู่แล้วพี่น้อง
จะแม่นยากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่เอานอนแป๊บนึงลูก สวยแล้ว สงสัยอยากนอนพี่น้อง 10 โมงแล้ว มาแม่ มา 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 พอแล้ว พอแล้ว แม่ไปแล้ว อิ่มแล้วลูก มาพ่อมา
อิ่มแล้วเลย
เออ เอาอีหล่ามาพ่อ เอาลูกไปนอน
โอ้ คลิปนี้วุ่นวายไปหน่อย
จ้ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ไปลูก ไป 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 ไป